อนาคตของฟินแลนด์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ หลังจากที่ได้เข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ไปตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนค่ะดินแดนนอร์ดิกแห่งนี้นะคะ ที่ที่ครองแชมป์ล่าสุดปีนี้ค่ะ เป็นประเทศที่มีความสุขมากที่สุดในโลกนะคะ แต่ว่าต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องต่างๆอีกมากมายนะคะ ในขณะที่ทางด้านของรัสเซียเองก็เคยพูดถึงประเด็นนี้แล้วนะคะ เพราะว่าทางด้านของฟินแลนด์เองเนี่ยรั้วติดกับรัสเซียเลยนะคะ เรียกได้ว่าการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ครั้งนี้ถือเป็นการหายใจรดต้นคอรัสเซียเลยทีเดียวนะคะ แต่รัสเซียก็ยังใจเย็นค่ะ ก็บอกว่าก็ถ้าเขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้นะคะ แต่ก็อยู่ที่วิธีปฏิบัติละค่ะว่าทางด้านของฟินแลนด์เนี่ยจะวางเนื้อวางตัวอย่างไรนะคะ ถ้าการเข้าเป็นสมาชิกโดยข้อกฎหมายนะคะ แต่ว่าทางด้านปฏิบัติเนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ เพราะรัสเซียเองก็บอกว่าก็คงจะต้องปกป้องผลประโยชน์ของรัสเซียอย่างเต็มที่ละค่ะ ทีนี้นักวิเคราะห์ก็มองกันนะคะ มีบทวิเคราะห์จากสื่อกบทมาฝากกันด้วยค่ะ ทางด้านของฟินแลนด์เองเนี่ยนะคะ จะเห็นจากแผนที่นะคะว่ามีชายแดนติดกับรัสเซียเนี่ยมากถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรเลยนะคะ ยาวมากๆทีเดียวค่ะ ก็ลองคิดดูแล้วกันนะคะว่าจะต้องเอาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากมายขนาดไหนถึงจะมาใช้การป้องกันกันได้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้วิธีเชื่อใจกันมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งก็ได้ผลค่ะ รัสเซียเองก็ไม่ได้ไปข้องแวะอะไรกับฟินแลนด์นะคะ ก็อยู่กันอย่างสงบค่ะ อยู่ร่วมกันได้อย่างสันตินะคะ จนมามีการเข้าเป็นสมาชิกล่าสุดในครั้งนี้แหละค่ะ ฟินแลนด์เองก็เป็นเด็กหน้าห้องนะคะ ทั้งขึ้นทั้งล่องค่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะคะ ฟินแลนด์เองก็เป็นด่านแรกก่อนเพื่อนๆเลยล่ะค่ะ เป็นเด็กหน้าห้องนะคะ ก็มีทั้งฟินแลนด์แล้วก็ที่มินส์เนี่ยแหละค่ะ รัสเซียเองก็พูดเหมือนกับจีนนะคะ ว่าเสียดายค่ะที่ดินแดนนอร์ดิกแห่งนี้นะคะ เคยมีความสงบสุขมากที่สุดของโลกนะคะ กลับกลายที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วล่ะค่ะ การเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ในครั้งนี้นะคะ ก็จะทำให้สะพานที่ทอดระหว่างรัสเซียไปยังยุโรปเนี่ยนะคะ ถูกสะบั้นลงค่ะ ก็แน่นอนทำให้รัสเซียกับยุโรปเนี่ยห่างกันมากขึ้น แล้วก็ทำให้รัสเซียเนี่ยหันไปหาเพื่อนบ้านอย่างจีนมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันล่ะค่ะ นักวิเคราะห์ของสื่อกบทามก็บอกนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางด้านของฟินแลนด์เนี่ยนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นการกดปุ่มนะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าด้วยเส้นทางที่ยาวถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรเนี่ยนะคะ คงจะไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือใดๆที่เอาอยู่ละค่ะ นอกจากสิ่งนี้เพียงสิ่งเดียวนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่มีใครสบายใจกับประเด็นนี้เลยละค่ะ มิหนำซ้ำนะคะ อาจจะเป็นการที่ทำให้รัสเซียเนี่ยต้องการชิ้นเค้กมากขึ้นในยูเครนด้วยอีกก็เป็นได้ละค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ทางด้านนายกหญิงอายุน้อยที่สุดของฟินแลนด์ ที่เธอเป็นผู้ผลักดันนะคะ ฝากผลงานการเข้านาโต้เอาไว้กับฟินแลนด์เนี่ยแหละค่ะ ก็พ่ายแพ้การเลือกตั้งนะคะ ซึ่งทีมใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพรรครัฐบาลขวาจัดอีกด้วยนะคะ ก็จะยิ่งสนับสนุนนาโต้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ประเด็นนี้ยังไม่มีใครสบายใจเลยล่ะค่ะ